สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ มาดูร้อยบนตัวเดียวนะครับสมาชิกนะ งวดที่แล้วก็ ร้อยบนสองสูตรนะครับเข้าไปที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับสมาชิกนะ ชนกันอยู่ที่เลขเก้านะครับ สูตร A และสูตร B นะครับ ครับชนกันอยู่ที่สูตร A และสูตร B นะ ทีนี้นะครับ เอ่อ ในตัวนี้ทีนี้ ในสองสูตรนี้นะครับก็เข้ากันที่เลขเก้าเนาะ ก็ถือว่าผ่านนะครับใครตามต่อก็ว่ากันนะครับนะ ใครไม่ชอบก็มันผ่านเลยไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากให้เพื่อนดูคำเตือนผมสักหน่อยหนึ่งนะ นะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาและวิธีทำกันเหมือนเดิมสูตรเดิมนะครับ เรามาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและ โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมด้วยตัวของท่านเองนะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับเอา แอท สามศูนย์เก้า พี เค จี โอ อี นะครับไปเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะในสูตรนี้กันนะครับสมาชิกนะ ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับเริ่มใช้งวดแรกเลยนะ เริ่มใช้งวดแรกก็ เข้าเลยทั้งบนเอ่อเข้าทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยนะครับสมาชิกนะ ก็ทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยนะ ก็ธรรมดานะครับเนาะ ทีนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนของเอ่อ วิธีทำกันหน่อยหนึ่ง อยู่ตรงไหนอ่ะ อ่ะโอเคนะครับเจอแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ มันชนอยู่ที่เก้าแน่นอนนะครับนะ มันชนอยู่ที่เก้าแน่นอนทั้งสองสูตรเลย ใช้เป็นหลักหน่วยก็ได้ถ้าชนแบบนี้เป็นเลขวิ่งได้นะสมาชิก เก้าเจ็ดเก้า นะครับนะสูตรนี้ สูตรร้อยบนนะครับ นะครับก็เข้าที่เลขเก้านะครับนะ ตัวสูตรนี้ก็เป็นยาวๆหน่อยนะ เดี๋ยวแอดขอไฮไลท์แป๊บ นะ ได้ตามนี้เลยนะครับสมาชิกนะ อ่ะทีนี้เรามาต่อกันนะครับในงวดที่จะถึงนี้กันนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ก็รางวัลที่หนึ่งมาตั้งเหมือนเดิมนะครับกับสองตัวท้าย สองตัวล่างนะครับรางวัลที่หนึ่งแล้วสองตัวล่างนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็คือหนึ่ง ศูนย์ห้านะครับ เก้าเจ็ดเก้านะครับแล้วก็เป็น หกหนึ่งนะครับสูตรที่สองที่เทียบชนก็เป็น หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า หกหนึ่ง นะครับนะ มาดูนะครับสูตรแรกนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักพันสองครั้งหลักพันสองครั้งก็คือเลขห้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบบนสองครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง บวกแปดคงที่นะครับสมาชิกนะ นะครับทีนี้ในส่วนของสูตรที่สองนะครับใช้ หลักพันสี่ครั้งนะครับ นะ หนึ่งสองสามสี่ นะครับ สี่ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ บวกหน่วยล่างสองสองครั้งนะครับ บวกหนึ่งคงที่ นะครับ มาดูผลลัพธ์นะครับ มาดูผลลัพธ์ด้วยกัน ห้าบวกห้าเป็นสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่สิบบวกสิบสี่เป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ไปบวกเก้าเป็นยี่สิบสามยี่สิบสามไปบวกหก ยี่สิบสามไปบวกหกเป็นยี่ยี่สิบสามไปบวกหกเป็นยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าไปบวกแปดเป็นเจ็ด ได้เจ็ดนะครับ สูตรที่เทียบชนนะครับสูตรที่สอง ห้าสี่เป็นยี่สิบ บวกกันสี่ครั้งเป็นยี่สิบยี่สิบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ยี่สิบบวกสอง เป็นยี่สิบสองยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม นะครับอ่ะได้เจ็ดกับสามนะครับในสูตรคำนวณหลัก ร้อยของเราอ่ะได้เจ็ดกับสามนะเพื่อนๆได้เจ็ดกับสามในสูตรคำนวณสูตรหลักร้อยนะกลับไปหน้าแรกนะครับสมาชิกมาดู แนวอ่าชุดนี้กันนะได้เจ็ดและสาม นะ เจ็ดและสามนะสมาชิกนะ ได้เจ็ดกับสาม นะ รอบนี้ไม่ชนนะ ใครจะใช้ต่อก็ว่ากันนะครับเดี๋ยว จะมีสูตรใหม่มาให้ดูด้วยนะครับสมาชิกนะ เดี๋ยวมีสูตรใหม่ด้วยนะครับสมาชิกก็ ดูกันเดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับสมาชิกนะ มีสูตรใหม่มารอรองรับไปด้วยนะครับเพราะว่า มันไม่ชนแบบนี้มันต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับนะสมาชิกนะ เจ็ดกับสามนะครับมาหนึ่งตัวนะ มันไม่ชนนะครับสมาชิก อ่าดังนั้นหลักร้อยรถนี้เราต้องตั้งไว้ที่เจ็ดกับสาม อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับสมาชิกนะเป็นสูตรเก่าเลยอ่ะอันนี้ไม่ใช่แล้ว ข้าวนะไม่ใช่แล้วสูตรใหม่เป็นสูตรเก่าแล้วเพราะว่าที่แล้วมันก็ผ่านมาอ่าดังนั้น ก็คงจะ ให้เด่นหลักร้อยบนตามนี้นะครับสมาชิกนะสมาชิกทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้นะครับเจ็ดกับสามจะมาหรือไม่ในหลักร้อยบนก็ให้เพื่อนพิจารณากัน สำหรับคลิปนี้นะครับจบแต่เท่านี้นะสวัสดีครับ